โอ้มากินข้าวพอดีเนาะโอ้โธ่สบายดีสบายดี กินข้าวกับหยังอะนะขออนุญาตขึ้นเฮือนรถได้
เลยเลย
อ๋อโธ่ป่นกบ
เลย
คือได้กินป่นกบมื้อนี้กินโลดกิน
ว่าอิ่มเลย
อิ่มแล้วซั่นบ่
เลยจนหมด
อืมลูกก็นอนหลับบ่น่ะ
โดย
ไล่แมงวันแหน่คือแมงวันตอมลูกอยู่ไปหาหน่อไม้มาได้ใช้นี่บ่าวทรง
มาแต่นั่นตุกอันนั้น
คือได้ใส่ทรงเท่แท้มื้อนี้เฮ้ยซื้อทรงใหม่บ่นี่
โดย
ป๊าโธ่ผัวสาวทองนี่
ลืมว่าทันได้ห่าง
อืมไปไปขอขออนุญาตมายืนทางนี้ก่อน ต้องขึ้นมาทางเทิงได้ฝนตกเนาะ
แกงไง
เฮ็ดกินหยังซะในหม้อน่ะ
ต้มใหม่บ่
ต้มกบ
โอ
กบสองตัวอ้ยากเข้าให้ปนก้อนตัวหนึ่ง
โดย
ตัวหนึ่งปะเมียน
มันเปื่อยอยู่บ่
เอาถ้าเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยฝนกำลังตกลงมา มันสิหัวบ่หรือบ่หัว
ที่นอนนั่นที่นอนอาปาก
รับน้ำหนักได้อยู่ที่สองสี่คน
ได้อยู่ดอก
ได้เนาะ
ดูดู
หลับบ่ได้ก็ก็ลง
รับได้แล้วค่อยตอกค่อยตอกเลย
ลงกับไรนะคนตกเนาะ
คือโอนเอ็นโอนเอ็นอยู่แท้เฮ้ย
อืม
บ่ทรงพี่น้องมันนี่ขึ้นได้อยู่บ่บ่ทรง
มา ใจสบายดี
สบายดี
โดยโดยโดย
ทุกคนเด้อ
ตัวบ่คือนอนอาปากค่ะ
น้ำตาไหลน้ำตาเลือดกินในพิธภัยนะ
เหมือนอะไรห่วยเฮ็ดกิน
เออ
เฮ็ด
หยังเนาะขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อ
ทำหายเลย กบ
ไผไปหากบน่ะ
ต้มกบ
จะไปเองบ่
ขออนุญาตเบิ่งกบ
ชะตุ่ม
เอ
ต้มกบ
อ
ฝนตก
ดีนี่ เอาหยังใส่เหยื่อมันน่ะ
เอา
ไปไหม
กระปู เอาปลาซิว
ไปอยู่ใกล้กัน
กับปลาซิวเน่าแม่นบ่
โดย
กับปูเน่าเนาะ
แต่ก็ลองลองไปซื้อ
ปูเน่าปลาซิวเน่า
ใส่ผัวพุ่น
แต่ว่าได้แต่ว่าบ่ได้ซื้อเขา
สบายดี
สบายดี
อ่าเธอ
ได้แล้วหัก
เห็นแต่ว่าสงนุ่งเสื้อตัวนี้แท้มายามใดก็ได้บ่ได้เปลี่ยนบ่นี่นะมัก
จักไปซื้อในไส
มันบ่มีเชื่อ
แห้ง ฮะ
เชื่อตัวนั้นตัวเดียว
เอ้าแม่นซะบ่
บ่เห็นเลยเชื่อเลย
เสื้อบ่อยเลย
เออ
มันไปไส
เชื่อตัว เชื่อช่องเต่าจักมันไปไทยมันอยู่แถวชาวนั่นแหละ
บ่แม่นชาวทองเอาไปบ่นี่
จังหวะแล้ว
อย่าไปเฮ็ดหยังอีก
บ่เปลี่ยนกันนุ่งหั่นเด้
เสื้อไปเสื้อมันจะเปลี่ยน
โอ้เสือไผเสือมันแล้วบ่เปลี่ยน
บ่ได้ใส่นำกันบ่
บ่ได้
แล้วว่าผัวเมียใส่เสื้อนำกัน
บ่เคยได้
บ่เคย
โอ้
เคยที่ใช้ได้ผู้หนึ่งน้อยผู้หนึ่งใหญ่
ของไว้ของมันบ่
อ๋อ กินหยังคือเผ็ดแท้เนี่ยนี่นะ
กินเจียวกบ
กินแจ่วกบ
เลย
ว้าย
แล้วจักโตจะไปใส่ตุ้มนะบ่าวส่ง
สองโตหั่นแหละ
สองโต
เลย
กุ้มสามหลังได้กบสองโต
เลย
โตบักใหญ่เลยเนาะ
เลย
ก็ถือว่าหมานไปเช่าโตก็ได้
เออ
เบิ่งฮะ
โอ้ซำซำนี้ไผสิว่าได้
เนาะ
คันคอยใช้อยู่โคกหั่นมันเข้าเทื่อหาพุ่น
โอ
เอา
้
เฮาไปใส่น้ำน้ำขอนบ่หรือว่าเป็นน้องก็ใส่ไปโลด
โดยน้ำคอนหั่นแหละ
สัญญาที่เดือนงบดงแล้ว
น้ำคอนแถวไหนาหั่นเด้
แถวไหนาเนาะ
กบตัวใหญ่อยู่
โดย
เป็นได้ตุ้มกบบัด
แสดงว่าแถวนี้กบหลายเด้อจ้ะ
สาวทองได้สกินแล้วบ่
กินแล้ว
กินน้ำกันนะ
เลย
โอ้คิดว่ากินไปกินมันเนาะ
บ่ได้กินได้ล่ะ
ฮะ
กินแล้วกิน
เราบ่ได้กิน
ไปกินกบบ่
เราตัวซื้อแล้วนะบ่ได้กิน
เราบ่ได้กินครบบ่
กินมื้อนะเราอยากกิน
อ๋อเรายังบ่อยากกินสาวทองสิถาม ดินเจ้าน่ะไปถามแหละ
โดย
เพิ่นว่าแนวใด
ถามเลย เพราะว่าท้ายรถ
ไถโรด
โดย
แม่นบ่ว่าส่ง
เราอยากได้ช่องล้านพุ่น
หาเด้
อ๋อ
ข้อยว่าแล้ว
ให้ว่าอันนั้นนะมาพอดอกไปแต่อันนั้นล้านหนึ่งก็ท้ายหนึ่งครึ่งหนึ่ง
เราหัน
ไทย
ล้านหนึ่งครึ่งหนึ่งเขาบอก
ใครใครเดินหันล้านหนึ่งแล้วบัดนี้เราอยากได้หันช่องล้านเตาคืนหัน
อืม
อ๋อดอก
ไผสิว่าหัน
เอามืดนั่นเขาเอามืดนั่นคอยครึ่งหนึงผิดน้องคอยครึ่งหนึงปันกันนั่นน่ะ
โอ้ย
อือๆๆ
แบบนั้น
ไผเราเงินเราหันชื่อน้ำเพิ่นนี่ก็ล้านหนึ่งแหละเราอยากได้ช่องล้านเดี๋ยวนี้หัน
อืม
กำไรมาหันน่ะ
แม่นแม่น
กำไรกำไร
มันโดนแล้ว
แม่น
ดอกมัน
ดอกมัน
หากเราบ่เข้าใจ
ดอกมัน
อืม
อืม
ข้อยเว้าแล้วต้องเป็นแนวนั้นอยู่แล้ว
จะเอาดอก
มันต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว โอเค
คันคือดินคอยอยู่นาหันเขาว่าจะขายหันเออของพี่ของน้องหันเออได้เท่านั้น
สิเอาบ่ ฮะ
ดินตัวนี้
ดินเจ้าหั่นนะเจ้าสิเอาบ่ก็ถาม
เอ้า
เอา เดี๋ยวมื้อว่าใดว่างๆก็สิพาไปเอา
เลย
ไปเอามื้อนี้เราไปได้เฮ้ย
มื้อนี้เงินบ่พอ
บ่ได้
มันบ่พอฝนตกเนาะ
ได้มันเงินบ่พอสุดได้
อืม มือใหม่พอแล้ว อยากได้อย่าเอาไปขายได้กันถ่ายให้เลย
โดย
เอา
แม่น
มันจะเอาไปขายเด้
สาวทอง เอากระสอบไปตักเอามื้อนี้เราเป็นได
บ่มีกระสอบสิตักกินยัง
เอาดินเจ้าเฮ้ยซ่า
ไปเอาดินบ่
ตักบ่ได้แล้ว
ดีใจชาวทองยิ้มออกไปบาน
อืม
ดีใจแล้ว
แต่กี้ ดีใจบ่
โดย
ดีใจแล้วเราจะแยกจากไป
อยากแยกแนวใด
เอาเหาะไปอีกแล้วบาทนี่
เว้าไปอีกแล้ว
จังได๋บัด ข้อยบ่ฮู้เรื่องของเขา
อ้าว
อืม
อยู่น้ำกันนะแล้ว
ก็คืออยากให้มีดินผัวดินเมียหั้นนะ
ให้มีดินผัวดินเมีย ดินเจ้าก็ต่างหากดินแล้วก็ต่างหากไทยเอาไว้ให้ลูกให้เต้า
อ่า หรือบางทีบัดอนาคตเด้ซะเนาะ
เอออนาคตลูกเจ้าเด้
อ่า มันก็ดีตัวมีทั้งผัวทั้งเมีย
โดย
แม่นนะว่าบ่สงบ่แม่นว่าบ่ให้แยกได้
เวลามันจำเป็นมาข้างหน้าเด้ซะ
ข้อยดอกบ่ได้ข้อยหันบ่ได้แยกดอก แต่ปัญหาของเขาหั้นติ
ปัญหาเนี่ยไดเนี่ยนี่ยังมีปัญหาอยู่ติ
ว่าเด้อไปถ่ายดินมาให้แล้วสิไปแยกกันอยู่สิแยกกันอีกผัวเมีย
คอยหายคันเป็นแบบนั้นนะ
บ่ข้อยว่ามันแยกนะข้อย
ห่วยคอยไปไทยให้นะบ่สิไปแยกไปหายนี่
อืม
ข้อยบ่แยก
สงสารลูกเด้อเฮ้ยหันนอนอ้าปากป่องๆอยู่ฮะน้อยๆฮะ
เออ อยู่นำกันน่ะแล้ว เพราะว่า พอสาวทองเราว่า ดินเราขายล้านหนึงแม่นบ่
โดย
แล้วเขาให้ไปไทยนะสองล้าน
มากกว่าข้อยจักได้พู้นแหล้วให้นาพู้นแหล้วข้อย
บ่แล้วอะไรดินแล้วเราบอกว่าเราบ่มีเนาะ
อืม
เอาตัวก้อน เอาตัวนี้ก้อน
อืม
มีเงินก็เอาตีนี้ก้อน
อืม
อืม
บ่แม่นเอาหมดเลยแบบนั้น
ไกลบ่ดิน
ไกลบ่ดินเดี๋ยวนี้ไกล
นี่เรานี่เด้บนเดินน่ะย่างไปก็ฮอด นี่นะนี่นี่แหละ
โอ้แสดงว่าในหมู่บ้านนี้
โดยเดินบ้านนะนี่หั่น
ในหมู่บ้านนี่นะว่า
เดินบ้าน
เดินบ้าน
อืม
อ๋อ
บ่แม่นสิว่าสิเดินดินบ่แม่นเด้
เพราะว่าหน้าหน้าที่ว่าอยู่ตรงหน้าว่าสิดอก
บ่แม่นไร่นอกไร่นาบ่แม่นเด้ดินบ้าน
อืม
อ๋อเดิน
อันนั้นแหละ
เดินบ้าน
บ้าน ที่แรกเป็นได้ไคือขาย ถามกัน
เอาตีมัน
เด้ๆ
ปัวลูกนี่บ่
ๆโดย
อ๋อฮันดีก็ยังว่าเอาดินเมียมาขายปัวลูกเนาะ
อืม
อืม
กับมันก็ธรรมดาเนี่ยก็เราก็อยากได้ของเราคืน
ดินนั่นน่ะ ดินนั่นน่ะหาช่องเทื่อขาย
สองเถื่อบ่
อยากมีเงินไปไถ่
ช่องเทื่อแล้วบัดนี้ตะปิดอาเรียรอหั่นแต่พอแต่แผวแต่พ่อแต่แม่ขาย
อีเมค่อยขาย
ขายญ้อนหยังขายญ้อนปัวพยาธิทางปู่เพิ่น
อืม
แล้วบัดนี้เราบ่มีเงินไทยแล้วเพิ่นนี่ไปเวียงเนาะไปหาเฮ็ดงานอยู่เวียง
นั่น
บัดเวลาเรามีเงินแล้วเราเอาคืน
อืม
อืม
เอาคืนบัดนี้ลูกเขาเป็นอีกขายต่ออีก
อืม
อันนี้ ขายต่อแล้วเอาคืนอีกแบบแบบขายบ่ขายบ่สดว่าซั่นซะ
ขายคือแบบที่
บ่แม่นขายดอกอย่า
แบบเอาเอา
เอาดินไปจำ
ไป
เอาเอาไป
เออ
จำไว้
จำ
เพิ่นว่าจำ
ของไอ้น้องก็ได้เอง
เพิ่นว่าจำเอาดินมาจำเงินเอา
จำ
อืม
เงินไปปัวลูกน่ะนี่
โมเมนต์ว่าขายเอาไปจำ
หักหักขายชุดเด้ขายแต่บิดหันว่าขายเด้
ค้ำเนาะเอิ้นว่าค้ำเอาเงินเอาเอาดินไปค้ำประกัน
แล้วบัดนี้บัดอยากได้คืนหั่นน่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเรามีเงินเมื่อใดก็เราก็ไปไถ่คืน
อืม
แบบนี้
ขายมันขายพี่น้องเองนะอืม
แบบว่า ไปจำน้ำพี่น้อง เอาเงินมา มาปัวลูกนี้
โดย
อืม
ว่าว่าขายเนาะโย
บอกว่าขายบ่แม่นขายไปจำนำ
ขาย ขายมันนั่น
ถ้าเฮามีเฮาก็
จำนำจำนอง
แม่นเฮามีเฮาก็ไปไทยเอา
แหละเนาะ
อืม
อืมมันต้องมีดอก
ไอ้น้องก็ไอ้น้องหาเงินหาทองได้แนวนี้
อืม
บ่แม่นว่าสิไอ้น้องบ่เอาเงินเอาอันน่ะไอ้น้อง
แม่น
แม่น
ก็เจ้าเพิ่นอ้ายน้องกลางบ้านเนาะ
แม่น
มันบ่คือไอ้น้องเราเองเดะอืมอันนี้หั้นพวกลุงพวกป้าซื่อๆ
อืม
เจ้าเอิ้นลุงเอาเอิ้นป้าซื่อๆเจ้าว่าไอ้น้องบ่น่ะ
โดยโดยโดย
มันบ่แม่นเด้อไอ้น้องเจ้าคือคืออันชาวทองชาวชาวตองหั้นคือ
แม่น อันนั้นน้องเจ้าเนาะ
อือ แม่นอืมคือผู้นั้น
อันน่ะคืออ้ายน้องเจ้า
อันนี้หั้นทั้งลุงทั้งป้าทั้งลุงทั้งป้าต่างเฮือนต่างชาน
ฮ้วย
เออ มันก็ไปทางอื่นเด้อคนเรามันอยากได้เงิน
โดย
อืม
แม่นแม่น
ถูก
จักเพิ่
แม่น
แล้ว
นนับถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นหรือบ่เดะเว้าบ่ได้เดะเนาะ
อืม เออ แม่นแหละ เราเว้าก็แม่นแหละ เราเว้าในปากเราเงินยังบ่ทันมา บัดเงินเจ้าเขา
บ่าวบ่าวส่งเว้ามีเหตุผลเบิดนั่นแหละ
ฮู้ว่าเจ้าอยากได้อะไรรอจังเนาะเขาก็เว้าในไม้ได้อคนเฮา
โดย
ก็แม่นแหละ
แม่นว่าเขาสิให้แบบนั้น
บ่ให้บ่ให้
ถึกเจ้าหันเจ้าขายล้านหนึ่งนี้ จน 2-3ปีแล้ว
อ่า
ปลุกลูกซะบ่
เจ้าสิกล้าบ่ให้
อืมมาเตือน
ล้านหนึ่งคือเก่าจะเอาได้บ่คือค่อยค่อยบ่เอาแล้ว
แม่นนั่นแหละ
จิตใจค่อยเออ
อืม
คันไอ้น้องกันเองนี่เออค่อยจำเป็นปันไอ้น้องกันเอง
โดยโดย
อันนี้พัดคนกลางบ้านปู่ย่าปู่ปู่ย่ากลางบ้านอืม
คุณย่าก็นับถือ
อืมเขานับถือ นับถือเฮาก็นับถือ
อืม
ต่างแต่ว่าเฮาเงินนี่เด้อนี่บัดบัดนี้
เงินบ่แม่นพี่แม่นน้อง
อืมเงินมันบ่ได้เป็นพี่น้องนำเขาได้
อืม
คือเฮาคือกัน
แม่นความเจ้านั่นแหละ
อืม
แม่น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 
บัดเจ้าว่าโอ้ยอยากได้คือเก่า มันบ่ได้แล้ว
โอเคเป็น
อืม
แล้วต้องมาไปเลย
อะไรอย่าง
ไผสิให้เจ้าคือเก่าเขาก็
อ้าว
เอาเงินเขาไปเขาก็อยากได้ดอกเนาะ
เขาเอาเงินเจ้าเอาเงินเขาหั่นจักปีเลย
อืม
50,000ก็บ่มี
อืม
เขาสิเฮ็ดหยังแม่นบ่ค่อยเว้า
อืมอืม
ล้านตัวเดียวหั่น50ก็ยังบ่มีดอกกินเลยเขาสิกินแบบใดน่ะ เขาให้เงินเจ้าไปละละแล้ว
มีเหตุผลบ่สงเว้าอืมฝนตกในบ่ฮู้ว่าบ่บ่สง
วัดป้า ตกแห้งบ่หัว
ตกแฮงบ่ฮู้ว่า
คันลมเนี่ยมันฮื้อไปเบิดเนาะ
อืมมันไล่ไปเลยคันลมนี่เขาย้านบ่มีบ่อนอยู่
มันฮื้อไปเบิดบางทีมันฉีกผ้าเลยมันเฮ็ดนะลมน่ะ
มื้อนั้นฝนตกก็นอนอยู่นี่ติ
นอนอยู่นี่แหละ
โอ้ซื้อมุ้งมาใหม่เลยเนาะ
คัน ลมแห้งก็ปูดไล่ไปพุ่น
เดินไปพุ่นเฮือนเขาพุ่น
ชนนะหั่นแหละ
หอบลูกหอบเต้าไปเลย
อืม
อันนี้เปียกช่างมัน
ปะปะแล้วนี่แหละมันเรียกว่าให้ได้บ่มีมันอยู่เลยตัวนี้เพิ่นลมแห้งมามันลมไปพี่หมด
เจ้าบ่ได้ตอกตะปูบ่
บ่แล้ว
มัดไว้ซื่อๆ
อืม
อืม เอาเครือมามัดไว้
โอ้ย
อันนี้ก็คันลมแห้งก็มันลาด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 รัดอยู่ตลาดพุ่น
เขาสิว่าบ่ชงเฮ็ดหยังอะน่ะติ
บ่เฮ็ดหยังค่อยไปเลย
ฮู้แล้ว
เออ
ข้อยสิอยู่ตรงนี้บ่ลมแห้ง
คิดว่าบ่ชงเฮ็ดหยังดอกลาบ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 อยู่นั่นน่ะบ่แม่น
ไปแล้วตัวนี้หั่นคันลมแห้งๆมันดูดลงปุ๊บเลย
อื มมื้อวานนี่ก็อยู่เฮือนบ่
วานนี่อยู่เลยอยู่ในเขานี่เด้
อ๋อ
ไปชื่อในปงพี
มื้อใดไปเฮ็ดเวียกอีนี่อยู่เรือน
จังหวะเลยจักจักมือเลยสามมือสี่มือมืออื่นมือหือนี่แหละ
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี้
อืม
สามมื้อแล้วบ่
มือควบเด้ชี้ผู้ชาย
สี่บ่
ผู้ชายชี้ผู้หญิงชามบ่แม่นบ่
แต่แล้วคนมันสิถือบ่คือกันบ่จักแหล้ว
ทางบ้านตะค่อยหันผู้หญิงหันชาม
สี่
ยิงสามใส่สี่
ชายชี้ อือ
ก็คือกัน
อืม
ยิงสี่ใส่สามแล้วแต่กลับไปกลับมาหั้นแหละ
อื
ผู้หญิงหันชามผู้ชายหันชี้ได้
ม
พวก
ลูกคนหนึ่งไปทางไหนเด้
ลาวเทิง ลาวเทิงกับลาวลุ่มบางทีก็กลับกันไปกลับกันมา
คนหนึ่งหั่นโอ้ยมันมาก็มันกวนหลายมันอยากได้แต่เงิน
อืม
พอมาสภาพกิน
ซื้อซื้อแล้วบ่อันนี้นะ
หมดแล้วเด้เงินหมดแล้ว
เงินมาแล้ว
โดย
ยังประกันภัยอีกเด้
กันภัยอีก
ทาง
อยากซื้ออยู่บ่
อยากซื้อแล้วคันมี
ได้เงินแล้วต้องซื้อเด้
โดย
เออ
ซื้อหยังเฮ้ย
ซื้อผ้านี่แล้วมา
โอ
ผ้าใบนี่บ่
้
ผ้าใบมามุงแล้ว
อ๋อ
ซื้อผ้าใบ
คือบ่ซื้อสังกะสีเหรอ
แต่ก็สีมีเงินมันบ่พอนะ
สังกะสีบ่พอเด้สังกะสีต้องได้ซื้อไม้นำได้นี่
อืม มันต้องได้ซื้อไม้ซื้อต่อ
อ่าซื้อไม้เซ็ตนำได้สังกะสี
อันนี้เราเอาไม้น้อยๆเนี่ยเอาไม้เนี่ยเอาผ้าในก้อน
มาวิก
คันมีเงินก็
มาวิก
อืม
บ่พอก็อย่าอย่ามันดอกคันแบบว่า
มุงพอหมอนนอนก่อน
คันมีหยังก็สีกันน่ะ มีหยังก็สีไม้ลำลังก็บ่เป็น
จะสิเฮ็ดแนวใด
เด็ดดอก
หยัง
จะสิเอาไม้ทับหลังเอาบ่
โดย
แล้วแต่เจ้าขอยเอาให้เจ้า
ทับแล้ว
แล้วแต่เจ้า
โดย
อืม
แล้วก็เอาผ้าใบนี่มาแอ้มเนาะ
โดย
เออ
แล้วคันคันมันครบคันบ่ครบก็
มุงแต่ครั้งนี้
ครบเบิ่งหนึ่งอยู่เบิ่งหนึ่ง
เออ
อืม
มันสิดีกว่าผาย่างอันนี้
มุงแต่ข้างนอนก่อน
โดย แล้ววันนี้เอาไว้มานี่นะ
บัดนี้
อืม
พ้นจัง <laughs> พ้นจังบ่ห้ามหัวลูกหัวเมียเนาะสงสารได้ให้ลูกเมีย
โดยแบบนั้นเลย ให้มันท่วงมันทันเลย
ผาย่างก็ดึงมาหม่องมันมมงบ่พอ
คันยันไปท่วงบ่ทัน อันนี้หันคันลมมาบัดนี้จะเลย
อืม
อืม
แบบว่ามันมันโดนแล้วเด้
มันกรอบแล้ว
อืมกรอบเลย
ถูกแดดถูกฝนเนาะ
นี่ไหมอันนี้แย่ก็ยังมันพุ่น
ยังขาดแหละ
นี่นี่ ยังขาดเลย
เออ
โอ้ย
เวลาลมมาปบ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 หัน
บ่กรอบเลยนี่ดังไฟอูดอยู่ผู้มื้อนี่
ตุตุ
หมดฝนตกเนี่ยมันสิบ่เปียกมันบ่นี่นะ
ตรังเต้า
คือบ่ดัง
เปียกเขาแล้ว
อัดไว้
คือบ่ดังอยู่ตลาด
เอาแน่น
เด้เอากระโตกหันตั้งมันเทิงหัน
โตก
เอากระโตงอันนี้นะ
โดย
โดย
อืม
กระโตกเพิ่นก็ได้พี่น้องนะเจ้าเอามาได้ใช้กระโตกไปเอาให้
แต่วัดหมด
เอามาแต่วัด
มีแต่ โดยมีแต่ของวัดหมดเลย
ของเจ้าของเนี่ยบ่มี
ของเจ้าของมันมีแต่คู่หัน
มีแต่คู
โดย
หามหนึ่ง
โดย
ที่ซื้อมาอันไหน
โดย
ที่เหลือนี่มีแต่ของวัดหมด
ตอนนั้นหับหนึ่งของคอยส่วนตัวคอยเองอันนี้ของเมีย
อืม
อันนี้ของเมีย
โดย
มีของผัวของเมียเนาะ
คนละหาบเด้
มีเลย
โอ้ คนละหาบ
ซุมเจ้านี่ย้านได้แบ่งกันอยู่คันแบบนี้นะ
บัดสิได้คักๆเนาะ
อาย้านได้แบ่งกันอยู่ของเจ้าของข้อยนี่
เห็นลาภสักการะหลายก็ย้านเดะนี่
บ่ของของเมียจะเมียว่าเออตัวนี้เก่าแล้วคอยซื้อใหม่ตัวนี้ของค่อยเราอะ
อันนี้ก็ชื่อ
อ๋อ
เออ
ไหม
เออ เขาก็บ่ว่าดอกของค่อยหมดถ้วยบวงก็ของวัด มีแต่ของวัดหมด
อืม
คนมีบุญแล้วนี่ได้แต่
ไปไป
โอ้เมียซื้อของเมียถ้าผัวซื้อแล้วของผัวบ่
ของวัด
โดย
เออแนวนั้นเนาะ
อ๋อ
คือบอกว่าน้ำกันโลดมันเป็นพี่ชัง
เออก็นำกันหักค่อยใช้แล้วก็ใช้นำกันหมด
เอาคือว่าบ่าวจ่อยมีข่าวดีอีกบ่มื้อนี้น่ะ
อา
แมน
เอาอีกแล้ว
มีข่าวดีมาแจ้งสาวทองกับเบาส่ง
ข่าวดีเด้อพี่น้อง
ข่าวดีอีกแล้วปาดนี่
ดีใจอยู่ป่ะนี่
จะได้ เอื้อยทองบ่นั่งหั้นเนาะ
โดยดีใจ
สิได้ดีใจนำกัน
นั่งได้ลูกแหนนม <laughs>
ดีใจนำกันนั่นแหละ
เรากินนมอยู่พี่น้องเอ้ย
ดีใจผู้เดียวบ่คักเลยบัดนี้
อืม
ดีใจผู้เดียวบ่คักเลย
แต่ข่าวดีอีกแล
มอบให้แต่อ้าย
้ว
อ้ายสงบ่สิว่าของข้อยเด้อ
สิบ่แบ่งกันอีกบ่นี่นะ
บ่ว่าดอก
เออ
ห่วย
บ่แบ่งกันดอกติ
ให้พวกเจ้า ซื้อแนวใส่เฮือนพวกเจ้าเลยแล้ว
อืม
โดย
แต่ว่ามันก็บ่หลวงบ่หลายดอก แต่ว่าสำหรับข่อยก็หลายเติบอยู่เด้
บ่น้อยแล้วก็บ่หลาย
อา
เออบ่น้อยแล้วก็บ่หลาย
สำหรับผู้บ่มีก็หลายอีหลีแหละ
อืม ได้เลยสิซื้อบ่เนี่ยนะ
ชื่อนะ
ซื้อ
โดย
ซื้อหยังที่ครั้งแรก
ของแรกเลยชื่อตัวนี้แหละแล้วก็ชี้ค่อยว่าแล้วครับมันถูก
เดี๋ยวว่าสิซื้อผ้าห่มเฮ็ดซี่ก็ซื้อผ้าห่มซะเนาะ
บ่
เห็นซี่บ่
มีผ้าห่มมีเสื้อ
ให้ซื้อสังกะสีพี่น้องเอ้ยนี่นะเฮือนเพิ่นก็นี่
สาวทองไว้ก่อนสาวทอง
เนาะ
พอได้นี่
เรื่องนั้นนะ
เรื่องดินน่ะเนาะ
เรื่องดินเจ้านะ
อืมเรื่องดินไว้ก่อน
เอาที่อยู่ที่นอนก่อน
เรื่องดินเจ้านะได้ก็ได้อยู่แล้วว่าจ้อยมา
ได้อยู่แล้ว แต่ต้องไว้ก่อน อันนี้เอานี่ก่อน
ตัวมันนี่แหละนี่ จะเป็นนี่
เนาะ
คันเพิ่นบ่ขายเนาะ
ก็โอเค กันเพิ่นบ่ขายต่อได้เบิ่งเด้อ
เพิ่นบ่ขายเรื่องเพิ่นบ่ขายเรื่องขายหั้นบ่ขาย
อืม
อันนี้หั้นเราคิดว่าเพิ่นอยากได้หั้นเรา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 สิส่งคืนหั้นน่ะ
โอ้
ย้านบ่มีบ่อนลูกบ่อนหลานลิ้นอยู่จักหน่อยหั้นน่ะ
อืม
อ้าวบ่าวจ้อยจกกระเป๋าเองหาเด้หาเด้
เอาแล้ว กับบ่หลายบ่น้อยสำหรับ
ก็หลายเติบมาแล้วเฮ้ยซุมเจ้าไปหาจังมื้อสิได้ส่ำนี่
หลายเติบหลายบ่
ฮ้าย
จากมือที่จะไปหานี่เงินสองพันบาทนี่
จังมื้อบ่าวส่ง
ลายมือแล้ว
ฮะ
ลายมือแล้วยังสิได้
หลายมื้อหรือหลายเดือน
โดยลายมือลายเดือนแล้ว
หลายมือหลายเดือน
บ่เว้าเป็นมื้อว่าเป็นเดือนโลด
อืม
โดยประมาณโอ้ย ประมาณฮอดเดือนพู้นแล้ว
อืม
เงิน3,000บาท
อีนางน้อย
หาหยังส่วนหลาย
นี่ๆยับเข้ามาพี่ยับเข้ามาหาพ่อพี่ลูก
สุดท้ายมากกว่านี่มาเดี๋ยว
แม่นเจ้าจะหาเงินน่ะนะคุมือนี่เจ้าหาหยัง
คุมื้อนี่มันหายากแล้วหาสิบหาสามมัน
หาหยังหารายได้หยัง
หาเดือนหนึ่งก็ยังบ่ได้
หารายได้หยังที่ว่า
คุมื้อนี้
หาอะไร
ซื้อ
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยังหรือเงินที่ว่าหาเงินปัจจุบันที่เจ้าหานะ
ข้อยขุดจิหลอ
อืม
หามาใส่ครอบใส่ครัวน่ะ
มัน มาขาย
อ๋อ
ขุดจิหล่อ
โดย
ขุดจิเราขุดมัน
ขุดจิหลอคิดมันได้ชิบได้เช้าแล้วมันก็แยกจ่ายเวียกงานการหลวงหมด
โอ้ย ได้ดำสิบดำสามสิพอหยังเนาะ
โดย
เอ๋ย
โฮมไป
มันสิจบอีสัง
หาโฮมเพิ่นโฮมบ่ได้
ซื้อปลาแดกแป้งนัวก็
โอ้ย
เออ
เบิดแล้ว
อืม
ลูกเจ้า
ได้ห้าได้ห้าสิบไปแล้ว
ลูกเจ้าอยากกินขนมก็บ่พอซ้ำคันว่าดำสิบดำซาวหั่น
โดย เว้ายังขนมเลยบักพริกเป็นนัวก็ยังบ่อยากมีแล้วคันมีเวียกงานการหลวงมาสอน
อืม อืม
50นี่บ่กุมมันบ่ฮอดซ้ำเลย
อืม
ได้แต่ประกันภัยบัดยังผู้หนึ่งตัวหนึ่งยังอีกช่องแนวพุ่น
อืม
โดย
ยังอีก
เออ
อ้าวก็สิไม่มอบให้อ่ะ
จับจับ
จับ
มาจับ
ถ่ายรูปให้เพิ่นเด้อ
เออ
จับตาขึ้น
สาวทองก็จับนำแหน่เห็นน่ะคือสิอยากจับอยู่สาวทองก็ดิ
จับนะแม่ตาทอง
จับนำอ้ายแนมทางนี้เด้อ
เออ
หนึ่ง สอง สาม
โอเคเนาะเอาไปจับ จับดีๆเลยมันเสียคนไม่ได้รับผิดชอบด้วยบัด
ไผถือบัดนี้เงิน
จะรับผิดชอบ
ให้ถือ
ไปถือเนาะ
เมีย
แบ่งคนละครึ่งบ่
เมีย
โดยเขาบ่ได้ถือ
ต้องเป็นเมียถืออยู่แล้วเนาะ
เมียเป็นคนถือ
โอ
เออ้อำนาจตกอยู่ที่เมีย
บอกเราดิให้เมียถืออยู่ว่าบอกเรานี่
อ่าก็ถือไผถือได้คือกัน
ถือหรือว่าถือเอง
ถือนำกัน
เอ อ ได้แต่ต้องไปซื้อได้มือใหม่คอยมาให้คอยเห็นได้
อืม
โดย
โมเมนว่า ได้แต่บ่เห็นอย่างนี้คอยหาย
บ่มุ่งก็ได้ขอให้ซื้อมาก่อนเนาะ
อืม
ค่อยแปลงเอา
บ่แล้วคันชื่อได้ได้มุงแล้วพอ้
โอ
เพราะว่าเอาไม้นี่เอา
มันบ่ยากดอกเนาะ
โดย
กดอันนี้ลง
ไม้นี่เจ้าไปหามาเสริมก็ได้บ่
ไม้นี่
ไม้มาทบ
โอ้ยข้อยยัน
ไม่ได้น้อย
มาทับหลังมันเด้
ไม้ทับหลังหั่นซื่อๆ
ไม้ปกหลังทับหลังมัน
คือเบิ่งคัก
เงินสองพันบาทก็
เป็นหยังอะนะใครตัดผมมันคือหัวลายค่ะ
แม่แม่
โอ
แม่
มันละ
ได้หลายแผ่นอยู่ได้สังกะสีน่ะ
้ แม่มันตัดให้
มันให้
ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะ
ตอนเขานั่ง
ข้าวกินน่ะ
ยังอยู่
ยัง
อ๋อยังอยู่เนาะ
แกะแกะกินยัง
ฮะ
ข้าวที่ซื้อมาเมื่อนั้นแกะยัง
ยังหากะแกะกินนี่
หาแกะมื้อนี้
เป็นกระสอบเลยบ่
โดย โดยเกะก็ชอบ
เอ่อ
หากะแกะมื้อนี้
อืม
เมียค่อยไปเอากินนี่พอได้มาแล้วเอามาพอได้มา
มีแต่ซุมเจ้าบ่กินน่ะหรือว่าพี่น้องกินนำ
บ่
บ่
ต้องว่าแล้วถามเพิ่นนี่แหละยันพี่น้องกิน
อืม
ช่วยนะบ่
นำ
มี
อ้าว
บ่
แต่ของซุมเจ้าเนาะ
โดย
เลย
อ๋อเพิ่นบ่ได้กินนำแต่ว่าฝากไว้ในเรือนเพิ่นซื่อๆอ๋อ
โดย
คันปะ
ข่าวไว้นี่ยันเขารัก
เพิ่นป่าทาง้น้องอันน่ะเมีย
โอ เอาไปให้ไปนาเขามาลักเนาะโย
โย
มัน
กลับมาเพิ่นบ่เห็นเขา
ไปกลางค่ำ
แม่
นี่
กลาง
มัน
แหละมันยังจะพบนี่แหละเขายังเขาลัก
คืนยันเขาลัก
เอ่อมันสิเบิดแล้วก็ไปเอามาเนาะ
นี่เลยว่าเป็นยังได้นอนนี่เขาลัก
โดยโดย
อ๋อ
อืม
ผ้าห่มเขาก็สิมาลักบ่นี่
เออเขาจะลักแล้วนั่น
โอ้โย
ลักแล้วคันไปก็เราบ่ได้อยู่เลย
ป๊าดผ้าห่มมันสิลักกันทีเดียวนี่
เออ
บ้านอันนี้ลักได้
บ้านคอยนั้นนั้น
โอ้
อืมบ้านแตะคอยบ่ได้เรื่องหยังได้
อ่ะบ่ได้เรื่องหยัง
เป็ดไก่หรือ
เขาเอาโลดได้
หมูมาเอาหมดเลย
หมูมาเป็ดไก่เอาเบิด
หวะ หมา
หมาก็เอา
มา มาแล้วไปเห็นยัง
เอาเขาไปกินไป
ขายให้เวียดนำบ่
เขาบ่ได้
ค้า คุแขกเองนามเจ้าจะไปแล้วโดนเขาก็บอกว่าไปหมดโลด
อืม
โอ
เอา
้
อืม
รถบอกคือ
เขา
คันคือแต่กี้อ้ายไปขอนี่ ต้องเอาเมียนเบิดบ่
โดย
เออโอซ้ำ
โดยคันเจ้าไปนี่ไป
ตามเงินเพื่อนเขาเพิ่น
บ่าวนงรถจักรเจ้าล็อกไว้อยู่บ่
คือว่าพี่ลึกแท้
โย่
อืม
บ่ได้ล็อกเด้อบัดนี้
อ่า ก็จูงไปได้รถจักรเนี่ย
บอกไปดอก
จัก
ยัน
เป็นของเวียดได้บ่
เขาไปแท้ได้
เออย้านอยู่เด้
เป็นของเวียดได้
เมื่อกี้ก็ว่าสิจอดพร้อมกับรถใหญ่อ้ายนั่นแหละ
เด้อว่า
ย้านก็เลยมาจอดอยู่ใน
วานชื่นนี่รถมันตะแล้วนี่เขาเอาวะวานนี่ก็เสียสองคัน
สองคันสองคัน
อยู่ตะแล้วพู้นบ่
อืม
เลย
อยู่พี้บ่หรืออยู่พู้น
อยู่อยู่อยู่แต่คอย
อยู่แต่แล้ว
แม่นอันนี้บ่อยู่กลางกลางคืนมาแล้วอันแถวเนี่ยเขาเจ้าบ่นอนเลย
ก็เสียจักเท่าไรคัน เขานอน เขาบ่ได้นอนพวกวัยรุ่นหั่น
นั่นแหละกลางคืนน่ะบ่ได้นอนเลยแม่นบ่
อืม
เข้าไป
พอดีเขาเจ้าว่า
ว่าแต่วัยรุ่นเวลาเวลาแต่พอเขาคันกินนั่นคือกันนะ
เอา
ไปหมดคืนหมดวัน
คัน
ของแนว
อันนั้นแหละก็คือกันเบิด
แถวตะคอยนี่มันโอ๊ยข้อยบ่อยากเว้าแล้วมันวุ่น
มันเถื่อนบ่
มันวุ่นวาย
โอ้มัน
มันมูลหลาย
บุญแต่ของคนกินหั่น
อืมเจ้าบ่
อือๆๆ
ทหารก็อยู่มีทหารครับ
ได้กินบ่เดี๋ยวนี้ บ่
ไม่ใช่ทหารมันหลายครับ
เป็นหยัง
บ่าวส่ง
นะมา
เจ้าก็กินอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็ถามตรงๆว่าลูกผู้ชายเว้ากันเด้นี่
ตะกี้หั่น เขากิน เดี๋ยวนี้ให้ค่อยพรแล้ว
อย่าเด้อ
โดย
อย่า
เศร้าได้
อืม
ตะกี้หั่นค่อยกิน
อย่าแล้ว
เดี๋ยวนี้ค่อยพรแล้ว
อ่า
ยา
ค่อยยาแล้ว
คันซาผู้ใหญ่เพิ่นสิบ่ซอยได้เจ้า
โดย
เพิ่นบ่ซอยเจ้าได้
หยุดได้ยอมเปลี่ยนยอมแปลงได้
ตะกี้หั่นค่อยกินอะไรตะกี้ค่อยยอมรับ
อืม
นี่เจ้าต้องหักษาเมียลูกเจ้านี่
กินแล้วก็ไปนำกันนี่แหละเนาะเจ้าก็บ่ได้อยู่ในนอนนี่แหละเนาะ
โดยบ่แล้วเขากินก็ค่อยนอนเด้อ
เออกินแล้วบัดนอน
เอาบางพูนค่อยคันว่ากินลิ้นก็ค่อย
เออโอเคซะ
พักบ่หลายเลย
โอเคเนาะ
ให้ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ขอบคุณขอบคุณปาวิอ้าว
ขอบคุณขอบคุณครับ
คุณปาวิอนมมือขึ้น
คุณปาวิ
ปาวิ
ทั้งสองคน
โนมือ
คุณคุณปาบี
ค่ะ
โดย
ว้าวว่าเฉาว่าได้ไหม
ว่าไง
ขอบคุณปาวิ
อืมจำนั้นเลย
ได้ได้แต่ฉันนั่นแหละ
ให้พรเพิ่นบ่
ให้พรเพิ่นบ่
ไอพร้อมนี่
ให้เพิ่
เป็นบ่
ไอพร้อมนี่
นอยู่ดีมีแรง
ได้แต่สำนั้นว่าซั่นเอ้าสำนั้นก็สำนี้แหละ
เออจำนั้นก็จำนั้นแหละเนาะ
พยายามเว้าปึกเว้าให้มันเป็นขอบคุณเพิ่นในลายยาวๆนี่
ใจเด้อ
พยายามเว้าเด้อ
ขอบคุณหลายๆที่รับ
โดย
เออ
การรับชมเนาะ
โอเคสวัสดีและสบายดีบ่ส่ง
สบายดี
สบายดี
สบายด
สาววันทอง
สบายีดีบ่นะ
สบายดี
โดยโดยโดย
ผมมุกเข้าใจละลาย
โดย
สบายดี
วันปันเยินอยู่ดีไม่แห้ง
ไปให้ซุมเจ้าโศกมาร่ำรวย อยู่ดีมีแฮง
ยามชื่อเด้อ
น้ำยังอันนี้คือมีแต่เท่าแท้
เดี๋ยวมือใหม่ใคร
น้ำน้ำใส
แล้วว่าสิเอาเท่ามาลาบบ่มาเอาไว้นี่ก่อนบ่เท่านี่
โอ้ย บันไดเพิ่นได้ไล่
มือหน้าก็จะมาไทยอยู่ที่ไหน
มันคือสั้นแบบ
โดยโดย
อ้าว
อย่าลืมไหนมานะให้มันเห็นในยาเด้ออย่ากินแม่เด้อเจ้า
ตอนขึ้นลืม ร่วง เกือบปาก
หึ
คุณยาย
ลืม
ว่ามัน
เพิ่นมาซอยเจ้าได้เถอะ
มากันได้มันห่าง
มันบ่เนินนะ อันนี้สั้นคือดิน
ว่าไว้กินหนูไว้แล้วเลยนะเจ้า
หัวซักลง
เด้อเท่านี้
อืม
แม่นว่าใช่ครับ
โอเคสิเบิ่งเฮือนอีกก่อนจักเล็กจักน้อยพี่น้องเอ้ยบ่อนอยู่บ่อนเซาเขาเนาะเฮือนหลังนี่
เห็นในกินนะกบ
นี่เด้
นี่
พี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะคุณป้าวินั่นแหละ คนไทยอยู่ประเทศฮ่องกงให้พี่น้องเอ้ยเนาะให้การช่วยเหลือเพิ่นมาเนาะสนับสนุนมาพี่น้องเอ้ยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้ออยู่ดีมีแรงหักแพงแบ่งปันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีสำบายดี